เหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์อิสลาม การล่มสลายของแบกแดด 1258 เมืองแห่งความรู้ ที่เคยสว่างไสวด้วยแสงปัญญาและศรัทธา กลับถูกเผาทิ้ง และจมหายไปกับเลือดของผู้บริสุทธิ์นับแสน แบกแดด หัวใจของโลกอิสลาม กลายเป็นซากเถ้าถ่านในชั่วไม่กี่วัน กองทัพมองโก ภายใต้การนำของฮูเลกูคาน หลานของเจงกิสข่าน เดินทางมาถึงหน้าประตูแบกแดด ในปีคริสตศักราช 1258 เมื่อเคอลิฟะไม่ยอมจำนน พวกเขาไม่ลังเลที่จะสังหาร นักวิชาการถูกฆ่าทิ้ง คัมภีร์ถูกโยนลงแม่น้ำ หอสมุดถูกเผา แม่น้ำไทกริสที่เคยใสสะอาด กลายเป็นทะเลหมึกดำและเลือดแดง ทุกสิ่งที่อิสลามสร้างมากว่า 500 ปี ถูกทำลายลงในเวลาไม่กี่วัน แม่น้ำไทกริสในวันนั้นไหลเป็นสีหมึก แต่สิ่งที่ไหลต่อในหัวใจผู้คน คือแรงบันดาลใจจากแบกแดด เมืองที่แม้จะล่มสลายทางกายภาพ แต่มรดกแห่งความรู้ยังคงส่องไสวในทุกหัวใจที่ยังใฝ่เรียน รักศรัทธา และไม่ยอมให้ปัญญาถูกเผา การล่มสลายของแบกแดดไม่ได้แปลว่าอิสลามสิ้นสุด แต่มันคือคำเตือนถึงทุกยุคสมัยว่า เมื่อเราละเลยความสามัคคีและปัญญา ศัตรูจะไม่ปราณีแม้แต่วิญญาณของเรา ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม หรือเป็นกำลังใจให้เราสร้างผลงานดีๆต่อไปนะครับ